รู้สึกยังไงนะครับ ก็รู้สึกดีใจแทนเพื่อนนะครับอย่างที่บอกว่าวันที่รดน้ำสังข์วันที่จดทะเบียน เพื่อนๆทุกคนน้ำตาคลอหมดเลยเพราะเห็นเขาแล้วแบบเพราะว่า ความรักของเขานี่10 ปีนะครับตั้งแต่เรารู้จักมา
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนอยู่สมัยที่อยู่ RS ตั้งแต่ทำเพลงโอ้ถือว่านานมากที่บอกว่าเขารักกันยืนยาวมากเลยครับก็แล้วเราพอวันนี้
อืม ค่ะ
ทุกอย่างครบแน่นละลงตัวทุกอย่างแล้ว
อา
เห็นเพื่อนมีความสุขเราก็ดีใจครับอย่างน้องเดียเนี่ยก็เป็นน้องที่รักอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะอาสำหรับหน้าที่เพื่อนเจ้าบ่าวเราต้องทำอะไรบ้างคะคุณ
ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเป็นคนเชิญแขกครับ
อ๋อ
<laughs> พาแขกไปนั่งตามโต๊ะต่างๆ
อืม
ครับผมเพื่อนๆดาราก็อยู่อีกโซนหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมส่วนแขกผู้ใหญ่ก็จะอีกโซนหนึ่ง
อาเห็นพอ
เดี๋ยวยุ้ยมาครับเดี๋ยวยุ้ยมาครับเดี๋ยวยุ้ยมาเป็นแขกเดี๋ยวต้องเชิญเขา
อา ที่มาครั้งนี้แบบเตรียมดูงานเป็นของเราด้วยไหมแบบว่าหา inspiration ในงานแต่งเราหรือเปล่า
อ๋ออย่างที่บอกว่าก็โดนรุมถามนะครับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนเจ้าบ่าวทุกคนก็บอกงานผมต้องเป็นงานต่อไปที่เราไปแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
คิวต่อไป
ก็เดี๋ยวรอดูยุ้ยกันครับว่าได้ช่อดอกไม้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ อย่างที่บอกว่าก็อีกสักพักแหละครับเราก็ยังไม่ยังเขาเรียกนะเดี๋ยวรอทุกอย่างพร้อมกว่านี้หน่อยอยากให้บ้านเสร็จก่อนตอนนี้
อืม ค่ะ
กำลังเริ่มสร้างอยู่แล้วก็มีรีสอร์ทมีอะไร คือจริงๆแล้วก็อยากจัดคืออยากจัดที่เราสองคนที่เราซื้อกันไว้
อยากจากที่ ค่ะ
อีกนานไหมพี่
อีกสักพักอยู่ครับสักพัก
บ้านจะเสร็จ คือบ้านที่สร้างตอนนี้คือ plan เป็นเรือนหอในอนาคตเลยใช่ไหม
ก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัยเลยครับก็คือคงประมาณนั้นแหละครับคืออยากให้ทุกอย่างเสร็จครบทุกอย่าง
สำหรับบ้านที่สร้างได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ธัญ
อ๋อยังเพิ่งเริ่มครับเดี๋ยวปีนี้เราเริ่มรีสอร์ทก่อน คือเราจะเริ่มไปเรื่อยๆร้านอาหารเพิ่งเสร็จไปปีนี้ก็เดี๋ยวมีรีสอร์ทแล้วก็บ้านหลังใหญ่ของเรา
อ๋อ ค่ะ อ๋อแสดงว่าเรื่องของบ้านนี่เพิ่ง plan เริ่ม plan
ใช่ครับคือแบบเขียนเสร็จมานานแล้วแก้กันนานแล้วด้วยแต่ก็ยังคือรอเป็น
อ๋อ
step ไปดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราอยากถ้าจะแต่งก็แต่งที่ที่เราแหละ
อาแล้วรีสอร์ทนี่สร้างเสร็จเป็นเมื่อไรแล้วก็เมื่อไหร่จะได้เริ่มสร้างบ้านอย่างแบบเป็น
ใช่ครับผม ก็น่าจะปีหน้าเนี่ยแหละครับอันนี้ปีนี้ครับเริ่มออกแบบเริ่มวางแล้วครับเริ่มวางทุกอย่างแล้วครับผม
ของรีสอร์ทใช่ไหมคะแสดงว่าปีหน้าจะได้สร้างบ้าน
ปีหน้าก็สร้างบ้านครับ
ถ้าสร้างบ้านเสร็จก็แต่งเลย
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับอย่างที่บอกว่าก็
อา
อีกสักพักแล้วผมว่าไม่นานหรอกครับสร้างบ้านแป๊บเดียว
อาแสดง
แต่มีคนบอกว่าเราแอบไปดูฤกษ์มาแล้ว
ครับผม เลิกก่อนยังไม่ได้ดูอันนี้ต้องไปถามคน <laughs> บอกแล้วกันยังไม่ได้ดูครับ
ค่ะช่วงนี้ทำงานบ่อยจนหลายคนมองว่าไม่มีเวลาสวีตหรือเปล่าคะทำงานเยอะ
ครับผม ครับ เราก็เจอกันตลอดนะครับถ้าเกิดผมว่างเนี่ยผมก็จะไปที่กองเขาอยู่แล้วก็จะไปขับรถให้เขาบ้างไป
อา
เขาตลอดอย่างที่บอกเจอก็เจอกันตลอดอย่างร้านอาหารคือขับกลับไปสระบุรีก็กลับด้วยกันตลอดก็ไปเจอไปช่วยอยู่ที่นู่นด้วยกัน
อา อืม แสดงว่าด้วย
เรียกว่าเป็นสารถีตลอด
ใช่ครับถ้าเกิดผมว่างก็ไปตลอด
<chuckles> แสดงว่าด้วยการที่เป็นนักแสดงร่วมช่องทำให้เราแบบได้ใกล้ชิดกัน
มีส่วนครับมีส่วนอย่างที่บอกว่าโชคดีที่ผมเคยเล่นละครยุ้ยมาตลอดเลยนะ
อา
4 เรื่องติดๆก็เล่นมาด้วยกันตลอด
ค่ะ
ก็เหมือนไปไหนทำงานก็ทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้
อา
ถ้าต้องแยกเรื่องถ่ายกันจะมีใจหายไหมอ่ะ
ใจหายไหม <laughs> ก็คงเหมือนขาดอะไรแหละครับเพราะก็คงใจหายบ้างแหละเพราะว่าแหมเพราะ หลายๆเรื่องเราก็ถ่ายด้วยกันตลอดแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันคือหน้าที่ครับคืองานก็เรามองไปที่ตามงาน
ไม่ได้อารมณ์เป็นแพ็คคู่ใช่ไหมแบบว่า
อย่าง
อารมณ์
<chuckles>
เอ้ยขอ
แพ็คคู่อ๋อ
จัดอะไรอย่าง
ผมเล่นยุ้ยเล่นอะไรเงี้ยก็เหมือนเล่นนาคราชเงี้ยยุ้ยไปดูผมซ้อม
ค่ะ
ยุ้ยก็เลยอ่ะวิวเห็นยุ้ยว่างไหมเล่นเลยก็มันจะเป็นแบบนี้มันมากกว่าอย่างที่บอก
อืมค่ะ
เห็นพี่ยุ้ยได้รางวัลจากเนนนาคราชด้วยพี่ธัญมีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหม
อ๋ออย่างที่บอกว่าเราก็ ของขวัญเราให้กันตลอดอยู่แล้วแต่เราภูมิใจและดีใจแทนเขาจริงครับที่อย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเขาเต็มที่จริงๆไม่ว่าจะบทบู๊บทแอคชั่นต่างๆเขา เต็มที่
อืม
ก็ผมว่าเขาสมควรที่ได้รับรางวัลนี้แล้วครับ
ค่ะอย่างที่บอกเนาะบอกว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วมี plan แต่งเลยเงี้ยได้ไปขอพ่อกับแม่พี่ยุ้ยเรียบร้อยหรือยังคะ
ครับพ่อแม่ผู้ใหญ่เขาก็เร่งนะครับจริงๆแล้วเขาบอก
ขอผู้ใหญ่หรือยัง อา
เขาก็ยับจะเหมือนล้อเล่นกันมากกว่าเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่วันนี้ก็มางานเพื่อนแล้วนะอะไรเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็เราเหมือนรอทุกอย่างพร้อมมากกว่านี้ดีกว่า
เออ ค่ะแสดงว่าผู้ใหญ่ทั้งสอง
พูดเยอะๆมีคิดบ้างไหมคะ
ฮะมีคิดไหม
ผู้ใหญ่พูดเยอะๆมีคิดบ้างไหม
อ๋อเราคิดอยู่แล้วคือเราสองคนเราคิดกันอยู่แล้วเราบอกว่าแต่เรื่องแต่งงานเนี่ยมันก็เรื่องที่ความเหมาะสมและความพร้อมของเราทั้งสองคน
ค่ะ
อย่างที่บอกมันคือเรื่องของคนสองคนคือเราพร้อมจริงๆเรา ถึงเวลาแล้วนะ ก็เป็นเวลานั้น
ที่พร้อมนี่คือยังไม่พร้อมเรื่องสินสอดเรื่องงานหรือเรื่องอะไรคะพี่ธัญ
ผมอยากให้ทุกอย่างลงตัวนะอย่างที่บอกว่า อยากให้บ้านเสร็จทุกอย่างพร้อมคืออยากทำที่สวยแล้วเพื่อนๆมาอยู่ในที่เรา มันช่วงโมเมนต์เวลาที่มีความสุขที่นั่นอะไรประมาณนี้อยากเป็นอย่างนั้นมากกว่าที่แผนไว้เราวาดฝันกันไว้นะครับ
อืม แต่ ก็เรียกได้ว่า จ้ะ ก็เรียกว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ไฟเขียวอยากให้แต่งแล้วเนาะ
ใช่ครับก็อีกสักพักนะครับ ครับผม
ประมาณกี่ปีคะ
ก็ไม่เกิน 2-3 ปีนี่แหละครับเดี๋ยวลองดูทุกอย่างพร้อม
นับวันรอเลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ